สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกจากกลุ่มที่ หก นะคะ สมาชิกท่านแรก นายธิติศักดิ์พิทักษ์ธรรม รหัส หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด สอง นายจักรธรทองสุวรรณ รหัส หนึ่งหนึ่งห้าห้า สาม นางสาวตติยาพรแดงนา รหัส หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง สี่ นายศิรศิลป์ซ้อนเพชร รหัส หนึ่งสองหนึ่งสอง ห้า นายยานกรศรีสุวรรณ หนึ่งสองสี่สอง หก นางสาวธีรดาอภิชาติโยธิน รหัส หนึ่งสองสองเจ็ด ค่ะ
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความหมายของการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้งนะคะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะ หมายถึงการที่ประชาชนเข้ามามีบทบาท หรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะคะ เช่น การออกเสียงเลือกตั้งนะคะ แล้วก็การแสดงความคิดเห็นทางการเมือง การประท้วงหรือการเคลื่อนไหวในสังคม แล้วก็การติดตามข่าวสาร และให้ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลค่ะ การเลือกตั้งนะคะ เป็นกระบวนการสำคัญที่ประชาธิปไตยได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาใช้สิทธิคะแนนเสียง ในการกำหนดตัวแทนเข้ามาบริหารประเทศของเราได้ค่ะ โดยใช้สิทธิคะแนนเสียง เป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้เข้ามาบริหารประเทศค่ะ เช่น สส หรือว่านายกรัฐมนตรีเป็นต้นค่ะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงมีบทบาทให้กำหนดทิศทางของประเทศ วันนี้ความ
รูปแบบการมีส่วนร่วมทางการเมือง การมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายรูปแบบตามระดับการมีส่วนร่วมค่ะ หนึ่ง การมีส่วนร่วมระดับพื้นฐาน เช่น การเลือกตั้ง การติดตามข่าวสารทางการเมือง การพูดคุยหรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในชีวิตประจำวัน สอง การมีส่วนร่วมโดยการสนับสนุนการเข้าร่วมกิจกรรมพรรคการเมือง การบริจาคเงินสนับสนุนพรรค หรือการลงชื่อสนับสนุนข้อเสนอทางการเมืองค่ะ สาม การมีส่วนร่วมโดยการแสดงออกทางสังคม การเข้าร่วมประชุมแบบประท้วง การเข้าร่วมแคมเปญ การรณรงค์ต่างๆ เช่นการล่าชื่อ การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเผยแพร่ความคิดเห็นทางการเมือง สี่ การมีส่วนร่วมโดยการดำเนินการทางการเมืองโดยตรง เช่น การสมัครเป็นสมาชิกพรรค การลงสมัครการรับเลือกตั้งตำแหน่งต่างๆ การทำงานในหน่วยงานรัฐหรือองค์กรทางการเมือง
รูปแบบการมีส่วนร่วมการเลือกตั้ง การเลือกตั้งสามารถจำแนกได้ตามลักษณะของระบบการเลือกตั้งและระดับของอำนาจที่เลือกตั้ง ได้แก่ หนึ่ง แบ่งตามระดับการเลือกตั้ง การเลือกตั้งระดับชาติ เช่น การเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร หรือประธานาธิบดี การเลือกตั้งระดับท้องถิ่น เช่น การเลือกตั้ง อบจ สอบจ เทศบาล อบต สอง แบ่งตามลักษณะของระบบการเลือกตั้ง การเลือกตั้งแบบแบ่งเขต ได้รับคะแนนสูงสุดในเขต เป็นผู้ชนะ การเลือกตั้งแบบสัดส่วนจำนวนที่นั่งในสภาแบ่งตามพรรค เลือกตั้งแบบผสม สาม แบ่งตามประเภทของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งปกติจัดขึ้นตามกำหนดทุกๆสี่ปี การเลือกตั้งกลางเทอมจัดช่วงกลางวาระของรัฐบาล การเลือกตั้งซ่อมจัดเมื่อมีตำแหน่งว่างลงก่อนหมดวาระ สี่ การมีส่วนร่วมโดยดำเนินการทางการเมืองโดยตรง การสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง การลงสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งต่างๆ การทำงานในหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรทางการเมือง
ความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้ง เป็นหัวใจสำคัญของประชาธิปไตย เพราะเป็นกระบวนการที่ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นและกำหนด เพราะเป็นกระบวนการที่ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นและกำหนดทิศทางของประเทศได้อย่างแท้จริง โดยมีความสำคัญหลายด้านดังนี้ หนึ่ง เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพของประชาชน การเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมทางการเมืองเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย เป็นการแสดงออกถึงอำนาจอธิปไตยของประชาชนในการเลือกผู้นำและนโยบายที่ตนสนับสนุน สอง ส่งเสริมความชอบธรรมของรัฐบาล หากประชาชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะมีความชอบธรรมและได้รับการยอมรับมากขึ้น ลดปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง สาม กระตุ้นให้รัฐบาลทำงานเพื่อประชาชน การมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชนมากขึ้น นักการเมืองและพรรคการเมืองต้องแข่งขันกันด้วยนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชน สี่ ลดปัญหาการคอร์รัปชันและอำนาจนิยม หากประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ก็จะช่วยลดโอกาสที่นักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐบาลใช้อำนาจโดยมิชอบ ห้า ช่วยพัฒนาและปรับปรุงนโยบายสาธารณะ การมีส่วนร่วมทางการเมือง เช่น การแสดงความคิดเห็น ทำให้รัฐบาลออกนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากขึ้น หก ป้องกันการครอบงำทางการเมืองจากกลุ่มอำนาจ หากประชาชนไม่สนใจการเมืองอาจทำให้กลุ่มอำนาจเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทางของประเทศโดยขาดการตรวจสอบ
ประโยชน์การมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้ง หนึ่ง เสริมสร้างประชาธิปไตยและความชอบธรรมของรัฐบาล การมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้รัฐบาลมีความชอบธรรม เพราะมาจากเสียงของประชาชน ทำให้เกิดการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาล สอง กระตุ้นให้เกิดนโยบายที่ตอบสนองต่อประชาชน นักการเมืองและพรรคการเมืองต้องแข่งขันกัน เสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ที่ประชาชนสามารถเรียกร้องและผลักดันให้เกิดนโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการของตนเอง สาม เพิ่มอำนาจให้ประชาชนและส่งเสริมความเท่าเทียม การเลือกตั้งทำให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการตัดสินเกี่ยวกับอนาคตของประเทศ สี่ ส่งเสริมความตื่นตัวทางการเมืองและการเรียนรู้ของประชาชน ทำให้ประชาชนสนใจติดตามข่าวสารทางการเมือง และพัฒนาทักษะในการวิเคราะห์นโยบาย ห้า ช่วยสร้างสังคมที่เข้มแข็งและมีความรับผิดชอบ การมีส่วนร่วมทางการเมือง ช่วยให้ประชาชนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของประเทศและสังคม หก ลดความขัดแย้งและเสริมสร้างเสถียรภาพของประเทศ
วิธีเสริมสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้ง การส่งเสริมและการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้งสามารถทำได้หลายวิธี โดยเน้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญและสิทธิและหน้าที่ของตนเอง หนึ่ง ให้ความรู้และความ ขอโทษครับหนึ่งให้ความรู้และสร้างความตระหนักรู้ทางการเมือง จัดอบรมสัมมนาและกิจกรรมความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย ระบบการเลือกตั้งและสิทธิหน้าที่ของประชาชน กระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญการเลือกตั้ง รณรงค์ให้ประชาชนเห็นว่าการเลือกตั้งมีผล ต่อชีวิตพวกเราเช่นเศรษฐกิจ การศึกษา และสวัสดิการ สาม อำนวยความสะดวกในการเข้ารับถึงการเลือกตั้ง จัดหน่วยเลือกตั้งให้ครอบคลุมและเข้าถึงง่าย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย สี่ สนับสนุนการมีส่วนร่วมของเยาวชน และกลุ่มคนรุ่นใหม่ จัดโครงการฝึกอบรมด้านการเมืองสำหรับเยาวชนและนักศึกษา ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทำคลิปนั้นๆ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจ ห้า ใช้เทคโนโลยีและนวัตและนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ เกี่ยวกับผู้สมัครหรือนโยบายต่างๆ ส่งเสริมการใช้แฮชแท็กเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนสนใจการเมือง
พวกเราทั้งหกคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ